สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ นี่ก็คงเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เจ็บที่สุดในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ครับ จะมีอะไรที่แย่ไปกว่า การที่แฟนของเรานั้นปันใจให้กับคนอื่นอีกล่ะครับ ถึงแม้มันจะยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่แค่คิดนี่ก็น้ำตาแทบจะไหลแล้วล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 สิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาด เมื่อคุณสงสัยว่าแฟนกำลังนอกใจ ลองดูดีๆก่อนครับ สิ่งที่คุณเห็นคุณอาจจะแค่คิดไปเองก็ได้นะครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 อย่าเพิ่งบอกเลิก อะไรกันครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นความจริงหรือเป็นแค่ข่าวโคมลอย คุณก็จะชิงบอกเลิกเขาซะแล้ว ลองดูดีๆ สืบเรื่องสืบราวดีๆก่อนครับ ถ้าหลักฐานไม่แน่นหนาและชัดเจนก็เลิกไปซะ แต่ถ้ายังไม่มีมูลนี่อย่าเพิ่งบอกเลิกจะดีกว่าครับ เพราะการที่ทำแบบนี้มันจะทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล และไม่มีสมองเอาซะมากๆเลยครับ ถ้าคุณทำแบบนี้เขาอาจจะเลิกกับคุณไปจริงๆก็ได้นะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญของความรักก็คือความไว้ใจ ถ้าคุณไม่ไว้ใจเขามันจะไปด้วยกันได้ยังไงล่ะครับ ข้อที่ 2 อย่าเพิ่งไปบอกใคร อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง คุณแค่คิดแค่สงสัยเฉยๆ ถ้าคุณเที่ยวไปบอกกับใครต่อใคร แล้วได้ยินไปถึงหูแฟนของคุณ ที่เขาอาจจะไม่ได้มีคนอื่นอย่างที่คุณสงสัย เขาอาจจะโกรธคุณก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณไปโพธนาซะทั่วว่าเขามีคนอื่น แล้วเขาเกิดมีจริงๆ เขาก็รู้ตัวก่อนนะสิครับ คราวนี้ก็อดจับผิดแบบคาหนังคาเขาสิครับ ไม่เอาไม่เอา นิ่งๆไว้ แล้วคอยดูพฤติกรรมของเขาไปก่อนครับ ข้อที่ 3 อย่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การเงียบและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกครับ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณสงสัยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่คุณก็ควรจะสืบเรื่องราว และดูเหตุการณ์ให้มันชัดเจนก่อนครับ ถึงเขามีคนอื่นจริง คุณก็รู้นะว่าควรจะทำยังไง แต่ถ้าไม่ คุณก็ควรดูแลและรักเขาให้มากยิ่งไปกว่าเดิมครับ ข้อที่ 4 อย่ากล่าวหาถ้าหลักฐานไม่แน่น ถ้าคุณคิดและมั่นใจว่าเขามีคนอื่นแน่ๆ หาหลักฐานมาได้เต็มซะขนาดนี้ นั่นแหละคุณค่อยพูด ค่อยไปเอาเรื่องเขา อยากจะดราม่ายังไงก็เชิญ ไม่มีใครห้าม แต่ถ้ายังไม่มีหลักฐานอะไรเลย คุณแค่เกิดสงสัยขึ้นมาเฉยๆ แล้วอยู่ๆจะไปเอาเรื่องเขาได้ยังไงล่ะครับ มันไม่เป็นมือโปรเอาซะเลยจริงไหมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 4 สิ่งที่ห้ามโดยเด็ดขาด เมื่อคุณสงสัยว่าแฟนกำลังนอกใจ ก็อย่างที่บอกครับ ลองดูดีๆก่อน สิ่งที่คุณเห็นอาจจะเป็นแค่คิดไปเองก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณควรมีเหตุผลให้มากๆครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก campusstar.com ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ